ความฝันนี่ฝันฝันเมื่อไหร่นี่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
ว่า นอนดูแล้ว นอนนอนเสียงจะเสียงจะ แล้วก็ย่างเขาย่างออกว่าเสียงย่างแต่เสียงดัง แบบย่างอยู่นี่แหละหน้าประตู
อ๋อ คืออยู่ในพื้นที่วัดนี่
และหน้าประตูทางเขานี่แหละ
อืม
ยินแต่เสียงย่างแต่มาก็บ่เฮาบ่หยัง ก็เลยว่าลุกออกมาเบิ่งว่า ออกมามายืนนี่แหละอันนี้ออกไป ไปก็เห็นแต่ชุดขาว ว่าเอ๊ะผู้ใด ไปก็เห็นทรงยางว่าโอ้หลวงปู่ตัวน่ะ
หลวง
ก็เลยแล่นไป
หลวงปู่ใด
หลวงปู่เน่านี่แหละ
อ๋อ
หลวงปู่สวงนี่แหละ
อ๋อแสดงว่าฝันเห็นหลวงปู่สวง แต่ว่าเราใส่สูทสีขาว
ชุดขาวแล้ว
อืม
ก็งวดที่แล้วปู่ฝันถึงรถ
เออมันออกเลยที่รถเนาะศูนย์หก
เราก็บ่นี่ดอกเราก็ย่างเขาย่างออกอยู่น่ะแต่เราบ่ออกไปทางดอก
อืม
เรา ก็เลยแล่นไป ไปนั่งลงหันกราบเรา กราบเราแล้วเราก็จับหัวตีเราตีหัวเออ ตีออกไปข้างนอกเด้อเราวะ
อืม
เราสิ ไปข้างนอกก่อนจากบ่โดนดอกเดี๋ยวเรามาเราว่า ฝากเบิ่งรถเด้อเบิ่งรถเบิ่งวัดเราว่า เบิ่งรถ
ฝากให้เบิ่งรถ
ฮึ ก็เลยว่าเอ๊ะหลวงปู่คือฝากว่าหลวงปู่ก็อยู่นี่ตัวหลวงปู่บ่ได้ไปไส บ่หลวงปู่สิไป เที่ยวไปเล่นนะข้างนอกแล้ววะ ไปบ่โดนดอกแล้ววะ เราก็ย่างเข้าไปในรถ หลวงพี่ก็ลุกตามมา เราก็ถีบบอกเออเด้อเบิ่งเด้อคันนั้นคันนั้น เราก็ถีบเบิดทั้งสองคันนั่นล่ะอยู่หัน
คือหมายถึงว่ารถนี่คือเราบอกว่าฝากเบิ่งรถคือรถสองคันเลย
นะเบิ่งรถเบิ่งเรือเบิ่งวัดนี่ละระวังสินะ
อ๋อ
เราก็ย่างไปกระท่อมนั่นล่ะ
อืม
หลวงพี่ก็ถามว่าอ๋อแล้วหลวงปู่สิบ่กลับมาบ่กลับอยู่ บ่โดนดอกเราว่าแต่ว่าบ่โดนบ่โดน อันนี้นะ ยังเต้ามันอยู่เต้
แปลว่าหยัง
กูไปบ่โดนดอก
อ๋อ
หลวงพ่อไปบ่ได้ บ่ได้ไปโดน มันเต้าอยู่เต้นี่นะ ภาษาเขมรนะ
อืม
อ๋อ ก็เลยรับปากว่าว่าเออเดี๋ยวเบิ่งให้ เราก็ย่างอยู่เวียนดูในหน้ารถนั่นแหละ
นะนานรถคันคันไหนเก๋งหรือกระบะ
กระบะ
อ๋อกระบะ
แต่ทั้งสองคันแหละแต่ส่วนมากเราสิอยู่แต่กระบะ
อืม
นี่เลยว่า จังน้อยก็เลย นั่งลงหน้ารถ
ผู้ใดผู้ใดนั่งลงหน้ารถ
บางทีล่ะ
อ๋อ
นั่งอยู่หน้ารถจักหน่อยหลวงปู่เราก็ ใส่ชุดขาวนั่นล่ะเราก็ย่างรอบ รถจักหน่อย เตาเด้อ เตาให้เด้อ
อืม
เราก็หายไปเลย บ่เห็นแล้ว เลยก้มลงกราบอย่างนั้นอ๋อสาธุ สาธุเนาะ
อันนี้ฝันน่ะคือเราได้เคาะรถบ่ทุบรถบ่
บ่บ่ทุบบ่หยังดอกแต่เรา
ยางอ้อมรถซื่อ
อ้อมรถ แล้วก็บอก
ๆหมายถึงว่าวงกลมอ้อมรถเลยบ่ คันใด
กระพะ
รถกระบะอ๋อ
เราบอกว่า เตาเด้อ เตาเฮยเด้อ
อ๋อ
แล้วก็ไปเลยนะ ชุดเตือที่ฝันเห็นหลวงปู่ก็มีแต่ชุดขาว ไม่ได้ชุดใดดอก
อ๋อแสดงว่าก็คือเคยฝันเห็นเราเหมือนกัน หลายรอบแล้ว
อืม ก็แต่ก่อนก็ฝันกับชุดขาวแต่ว่าสองรอบแล้วนะฝันเห็น ยาง เข่ายางออกหน้าวัด
อืม
ตัวแรกก็เห็นอยู่นี่เราก็ย่างไปหันเราไปขึ้นเถียง ที่ว่าออก
ศูนย์หก
คันคุณอ่ะ
อ๋อ
คัน คันดำ
คัน คันคันดำ
คันกระบะคันกระบะ
อ๋อ
ชุดก่อน
แสดงว่าฝันฝันเห็นรอบนั้นก็คือเลขก็ออก
โดนโดนโดน ออกรอบสองแล้ว
อ๋อ
รอบ
ออกรอบสองรอบแล้ว
รอบแรกคือเก๋ง
เห็นมันนี่ก็เลย ขึ้นแล้วว่าเอ้ยบ่ได้คิดอย่างไรล่ะ ทำวัดแล้วก็เข้า สอง รับไปจักหน่อย ว่าหมาอิหยังกับบ่เฮา แต่ได้ยินแต่เสียงหยังอะกึบกึบกึบ
อืม
แนวออกไปก็เห็นแต่ชุดขาวก็โอ้ยผู้ใดลางๆแนมไม่ไปก็โอ้ยหลวงปู่ตัวนี้ก็เลยแล่นออกไปนะ
แต่ว่าที่ว่าเคยฝันเห็นเราสองรอบนั่นคือ ถือเลขทั้งสองรอบ แม่นบ่
แม่นอยู่
ไอ้งวดงวดล่าสุดที่ว่าออกออกไอ้เลขศูนย์หกนั่นก็ฝันเห็นเราบ่
อัน ฝันไอ้นั่นฝันเห็นรถ
อ๋อ
ศูนย์หกคือฝันเห็นรถ
อืม แต่ว่างวดนี้คือฝันเห็นหลวงปู่เลย
นี่นะ
ฝันเห็นหลวงปู่สวงว่าแม่นเราสิมาบอกเลขบ่นี่
รอบท้องรอบไอ้รอบแรกที่ฝันเห็นคือคันกระบะนั่นแหละ
อืม
แต่ว่า ผ่านมาหลายงวดแล้วล่ะ
แต่งวดนี้ หลวงพี่คิดว่า หลวงหลวงปู่เราสิบอกเลขคันใดนี่
คันนั้นล่ะ
กระบะ แต่ว่ากระบะนี่มันมีแต่ตองได้บ่นี่
แม่ มีแต่ตอง
แต่ข้างหน้ามันรู้สึกว่าเป็นเลขเลขหยังเลขศูนย์บ่
มันตองเก้าสามตัว
อืม
อืม
มันก็เป็นสามเก้านะ เก้าเก้า
ศูนย์เด้ศูนย์ข้างหน้าเด้แม่นบ่
ก็เหลือก็จะ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้า
อืม
อืม โอ้ยศูนย์เก้าสามบ่ศูนย์สามเก้าบ่
วันนี้ก็ รถคันขาวมันก็
หาศูนย์หก
ห้าศูนย์หกหก
แต่ว่าศูนย์หกมันออกแล้วเนาะ
ออกแล้ว
เหลือศูนย์ห้ามันนี่ เหลือหกห้า
นะ
แต่ว่าหลวงพี่คิดว่าน่าจะออกเลขในรถเลยเห็นบ่ เพราะว่าเรายังวนรถอยู่
บ่แน่ กะ จะที่ให้จังไหนมันก็ เบิ่งตามดวงเอา
อืม แต่แน่ๆคือเอาแค่เอาแค่เลขรถก็พอเนาะเพราะว่าเรายังวนอยู่ในรถ
บ่ได้ บ่ได้ให้หยัง
อืม
แต่ให้คือ เห็นแต่ยางหลอดรถนะ
แต่ว่าฝัน
เรียกเลยว่าอ๋อ กราบ ไปกราบเราอยู่
ฝันเห็นเมื่อคืนนี่ ฝันเห็นเมื่อคืนนี่ เดี๋ยว
ขาว ที่หลวงพี่ตกจากต้นไม้นะก็ชุดขาวชุดขาวนี่แหละ
อืม
กอดหลวงพี่ลงมา
เพราะว่า
ตลอด เห็นกับหลวงพี่เพราะว่าแต่ก่อนเคยไปอยู่กับหลวงปู่อยู่บ้านบกอะชุดขาว
อืม
เป็นแหล่งครับ ตอนอยู่เถียงหน้านั่นนะ ตอนเด็กหน่อยก็ตอนยังไม่ได้บวชนะ
อืม
แล่นลัดไปนี่ออกไปก็ไปเห็นแต่ชุดขาวเลย
จะเทเนี่ยคือ ไปเบิ่งเอาทะเบียนรถก็พอเนาะมาได้โชค แต่ว่าในในในใจส่วนตัวนี่ มักตัวใดเป็นพิเศษบ่ ความความความคิดส่วนตัวมักตัวใดมากบ่
มาเก่านี่แหละ
มักเก้า
เก้าศูนย์
แต่ว่าตัวนั้นมันมีหลายเก้าแล้วก็ตัวนั้นก็
เก้าสามตัว
อ่า
เก้าสามตัว
เก้าศูนย์เก้าสาม
อืม งวดงวดที่แล้วคือ กับฝันเห็นเราออกศูนย์หก
รถ
ฝันเห็นรถ
ฝันเห็นรถหลวงปู่
ออกตัวนี้คืองวดที่แล้ว
เขียนว่ารถหลวงปู่
อันขาว
หกห้าอันนี้คือคือต่องวดเลยวะเนี่ย ต่องวดอันนี้คือฝันเห็นรถเหมือนเดิม รถรถมีสองคัน คันแรก
ทะเบียนรถไง
อันนี้คือคันแรก ศูนย์ ขีด เก้าเก้าเก้า คันที่สอง
ห้าศูนย์หกหก
ห้า ศูนย์หก หก นี่คืองวดนี้คือหลวงปู่สวงเราสียางอ้อมอ้อมสองคันนี่นะ นะ อืม
เขียนว่าทะเบียนรถ
ทะเบียนรถด้วยครับด้วยทั้งเทิงนี่
ทะเบียนรถหลวงปู่
ห้าศูนย์หกหกมีหกหกอยู่
ศูนย์หกมันออกไปแล้วไง
แต่ว่าอันนี้คือกันไว้นะครับ คือหลวงพี่ว่านี่คือมาร์กตัวนี้ เก้าสามตัวนะครับเด้อนี่เด้อตัวนี้เด้อ อาจจะเป็น ศูนย์เก้าสามก็ได้ หรือเป็นศูนย์สามเก้าก็ได้ แต่ว่าศูนย์หกออกแล้วมันก็จะเหลือ
ห้าหก
ศูนย์ห้า ก็จะเหลืออยู่ศูนย์ห้า หกห้า หกหกครับ หนึ่ง มิถุนายนหกห้าอันนี้คือฝันของหลวงพี่เล็กบนครับ หลวงปู่สวงเขาฝันงวดที่แล้วกับฝันเห็น เห็นรถออกทะเบียนรถหลวงปู่คือศูนย์หกนี่คือฝันเห็นคันนี้แหละแต่งวดนี้กับฝันเห็นสองคันนี่ครับแต่ว่านี่คือเรามักครับนี่ ศูนย์เก้าสาม แต่ว่าบนแหน่ได้นี่ เก้าเก้าหกหกนี่ อาจจะออกเลขเบิ้ลก็ได้ได้งวดนี้ เป็นไปได้เด้ ก็ลองพิจารณาดูครับหลวงปู่ละมาให้โชคฝันเห็นหลวงปู่สามรอบ เลขออกทั้งสามรอบครับ แต่ว่าส่วนตัวนี่มักมักตัวใดครับ
ไหนนกต่ำไหนก็
มาตัวนี้
อ่า
อ๋อนี่นะครับละมักตัวนี้
ติ๊กถูก
อย่าลืมนะครับเรื่องนี้ละมักตัวนี้ อันนี้คือเลขฝันนะครับ ลองพิจารณาดูครับหนึ่งมิถุนายนหกห้า วันแน่ได้อาจจะได้โชคก็ได้